เมนูฮิตตอนนี้เลยค่ะ กับเมนูแมงกระพรุนย่างน้ำจิ้มแซ่บๆบอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยลองทานเจ๊ขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ แมงกระพรุนกรุบๆเนื้อฉ่ำๆได้น้ำจิ้มแซ่บๆสูตรเด็ดของเจ๊เลย รับรองว่าเข้ากันมากค่ะ ใครอยากทำทานแล้วมาจดสูตรกันได้เลย เริ่มที่ทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปตามด้วยน้ำตาลปี๊บผงชูรส รากผักชี พริกขี้หนู กระเทียมไทย กระเทียมจีน พริกแดงจินดา น้ำกระเทียมดอง ถั่วตัดเพื่อเพิ่มความหวานมันค่ะ เกลือหน่อย น้ำปลา มะนาว เสร็จแล้วปิดฝาปั่นได้เลยค่ะ ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันและละเอียดดี สีสันออกมาน่าทานเชียวละค่ะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนำแมงกระพรุนมาเสียบไม้ค่ะ หาซื้อได้ตามตลาดหรือห้างสรรพสินค้าได้เลย เสียบจนหมดแล้วนำไปพักไว้ก่อนเตรียมย่างกันได้เลยค่ะ นำลงไปย่างเตาถ่านได้เลย ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆให้สุกทั่วกันดี แค่นี้ก็น่าทานแล้วค่ะ เมื่อสุกแล้วนำขึ้นมาจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแมงกระพรุนย่างน้ำจิ้มแซ่บเมนูแมงกระพรุนกรุบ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 ทานคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้เจ๊ขอรับรองเลยว่าวันนี้ได้กับแกล้มเมนูใหม่แน่นอนค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ